ถามว่าเราต้องดำเนินการตรงนี้ครับเพราะเนื่องจากว่า ในกรณีที่เราชำระเนี่ยผมนำผมกลัวอย่างนี้ครับว่าบริษัททนายความเนี่ยเขาบอกคุณมาแต่แบงค์เขาไม่รับรู้
ใช่ค่ะ
พอแบงค์ไม่รับรู้เนี่ยปุ๊บคุณชำระไปก็ไม่ได้ไปหักในส่วนหนี้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องคุยกับบริษัททนายครับว่าขอหนังสือจากหนังสือยืนยันจากทางแบงค์ว่าเขายินดีที่จะลดหนี้ให้ จาก สี่หมื่น เหลือ สองหมื่นห้าพัน แล้วคุณก็ไปชำระถ้าไม่ได้หนังสือนี้คุณก็ยังไม่ต้องชำระเพราะคุณยังมีสิทธิ์ที่จะไปเจรจาในอีกหลายชั้นครับ
อืมค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วหนูโทรไปที่บริษัทเครดิตแล้วนี้บริษัทเครดิตเขาบอกว่า เขาบอกว่าทนายค่ะทนายความพูดยังไง เขาพูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าทนายความบอกว่าจะลดให้หนูสองหมื่นห้าถ้างั้นคุณก็คุยกับทนายความเราเองแล้วกันเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
อืมผมผมต้องเรียนอย่างนี้คือให้บริษัททนายที่ติดต่อกับคุณนะครับให้ไปดำเนินการออกหนังสือยืนยันมาให้กับเรา
ค่ะ
ให้บริษัททนายความที่ติดต่อคุณนะครับ ทำหนังสือยืนยันมาว่าโอเค
ค่ะ
นี่ยอดจาก สี่หมื่น บาทเนี่ยทางผู้ให้กู้เนี่ยยินดีที่จะรับเพียง สองหมื่นห้าพัน เรายินดีที่จะชำระถ้าไม่มีหนังสือนี้ออกมานะครับอย่าชำระครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะ คุณเอ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แต่เรื่องปัญหาหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมีเยอะนะคะอาจารย์
ครับมีเยอะครับ
นะบางคนไปรูดแทนคนอื่นเขาแล้วพอชำระหนี้จริงๆเขาไม่จ่ายให้เราแต่เราไม่มีสัญญาอะไรกับคนที่เราไปรูดให้เขาเราก็ต้องไปจ่ายเอง
ครับ ครับ
แต่อย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะ คือถ้าใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ ยังไงให้ไปเจรจากับทางธนาคารดีกว่า
ครับได้ครับ
นะคะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่คุณเอมีการลดหย่อนหนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์จาก สี่หมื่น เหลือ สองหมื่นห้าพัน
ได้สองหมื่นห้าครับ
นะคะ ก็อาจจะไม่คิดดอกเบี้ยคิดเป็นเงินต้นแทน
คิดแต่เงินต้นคืนเพราะเพราะหนี้พวกนี้ต้องนำเรียนไงฮะ
อืมนะคะ
เราเรียกว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน
ค่ะ
พอเป็นหนี้ที่มีมีหลักประกันครับ พวกธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขาก็มองแล้วว่ามีความเสี่ยง
อืม ค่ะ
เขาเก็บต้นขึ้นมาได้เพราะระหว่างทางกว่าที่เขาจะมาได้เก็บต้นคุณเนี่ยเขาได้ดอกมา
อืม
บางครั้งจะท่วมต้นไปแล้ว
อืมเวลามันทบทบกันใช่ไหมคะ
เขาถึงยอมครับใช่ครับมาทบกันลองไปนับดูทีๆฮะก่อนที่ท่านจะผิดนัดเริ่มแรกเนี่ย
อืม
โดยจิตวิทยาโดย ธรรมชาติแล้วเนี่ยเริ่มแรกพอเรายืมเงินมาปั๊บ
ค่ะ
เราก็สามารถที่ชำระไปได้สักระยะหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับพอเราสามารถชำระไประยะหนึ่งมันเริ่มมามีปัญหาเมื่อเราเริ่มใช้เกินตัวพอมันเกินตัวปั๊บก็เริ่มจ่ายขั้นต่ำ
อืม ค่ะ
ขั้นต่ำดอกเบี้ยถ้าไปนับดูดีๆเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ นะคะ แต่ว่าเรื่องบัตรหนี้บัตรเครดิตนะคะ ก็ค่อยๆแก้กันไปละกันนะคะ
ครับ
ค่ะ มีสายจากทางบ้านอีกสายแล้วนะคะ ชื่อคุณเรวดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเรวดี
วันดีค่ะ
ครับคุณวันดีครับว่าไงครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือคือมันมีอย่างนี้นะคะ เมื่อเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วเอ่อคุณแม่ได้เสียชีวิตไป
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องร่วมท้องกันเนี่ยสิบเอ็ดคน
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วพอพอคุณแม่เสียชีวิตไปก็พ่อก็เอ่อที่บ้านนะคะมีมีมีที่บ้านอยู่ห้าไร่
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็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 เป็นเป็นก็ตกมาเป็นของคุณพ่อใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเป็นของคุณพ่อปั๊บคราวนี้ก็ไปแบ่งกันที่กรมที่ดินพี่ชายพี่ชายสามคนนะคะคนโตๆอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาสละสิทธิ์แล้วให้น้องๆไปเถอะ
ครับ
ค่ะคราวนี้ก็คุณพ่อก็บอกว่าเออลูกสาวคนนี้ปลูกตรงนี้นะคนนี้คนนี้เนี่ยปลูกไปของพ่อก็ชี้ให้ว่าเออของของคนนั้นตรงนั้นก็ปลูกบ้านกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้พออยู่ๆมาคุณพ่อเสียไปสักสามปีมานี้แหละค่ะ
ครับ
ก็ก็จะไปฟ้องว่าเออจะแบ่งที่ดินกันนะคะอันนี้กรมที่ดินเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็บอกว่าให้พี่ชายทั้งสามคนที่เซ็นสละสิทธิ์เนี่ยมาเซ็นรับรู้ด้วยถ้าไม่งั้นทำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ปัญหามันมันเกิดตรงที่ว่าพอเราไปไปไปบอกพี่ชายสามคนเนี่ยพี่ชายสามคนเนี่ยก็เกิดจะไม่ยอมซะแล้วจะเอาส่วนแบ่งด้วย
ครับครับ
อันนี้ปัญหามาอยู่ที่ว่าพวกเราก็ปลูกบ้านกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค ครับครับคุณวันดีครับผมต้องนำเรียนถามนิดนึงครับว่าคุยกันไม่ได้หรือไงครับในในกับพี่ๆทั้งสามท่านนะครับคุยกันได้ไหมฮะ
ก็ก็ก็พอคุยกันได้นะคะแต่ว่าเขาจะเอาเยอะนะคะ
อ๋อเขาจะเอาเยอะแล้วแล้วบ้านที่ปลูกปลูกนานยังครับ
ค่ะ
ก็ปลูกพี่พี่สาวบางคนก็ปลูกมาบางคนก็ปลูกมายี่สิบกว่าปีแล้วแต่ส่วนตัวดิฉันนี่เพิ่งปลูกได้สองสามปีมานี่แหละค่ะ
โอเค โอเคครับอันนี้คือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าในกรณีถ้าพี่ที่ปลูกเกินสิบปีแล้วเนี่ยคงจะต้องเอามาตรการในเรื่องของเราครอบครองปรปักษ์ในที่ดินไปแล้ว
อืม
แล้วมาคุยกับพี่ๆอันดับแรกต้องพูดในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมก่อนนะฮะว่าตอนแรกเนี่ยตกลงกันว่ายังไง
อืม
แล้วเราก็มาลงหลักปักฐานสร้างบ้านแล้ว ดังนั้นเนี่ยโอเคถ้าพูดถึงตอนสิทธิตามกฎหมายก่อนพี่ทั้งสามที่เขาสละไปเขายังมีสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะคำว่าสละเราก็ไม่มีหลักฐานเขาต้องยันเขาคงยืนกระต่ายขาเดียวแน่นอนว่าเขาไม่เคยพูด
เขาไม่ได้เขียนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะเพราะว่าแต่ว่าในโฉนดเนี่ยพอพอพอเพราะว่าเขาไม่มีเขาเขาเขาพูดว่าเขาไม่มีไม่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 เอาแล้วแต่ว่าในโฉนดเนี่ยก็เลยพิมพ์พิมพ์เป็นชื่อน้องๆทั้งหมดแปดคนอ่ะมีมีน้องมีน้องน้องทั้งหมดแปดคนนี่จะมีชื่อทั้งหมดเลยในใน
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โฉนดที่ดินแปลงนี้แต่ที่สามคนนี่คือจะไม่มีนะคะ
อืม
ครับอันนี้หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตใช่ไหมครับ
หลังจากคุณแม่เสียชีวิตแต่คุณพ่อยังอยู่ค่ะ
อ๋อหลังจากคุณแม่เสียชีวิตแล้วคุณพ่อยังอยู่ใช่ไหมครับอ๋อในกรณีนี้เนี่ยผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าต้องคุยครับเพราะว่า
ค่ะ
สิทธิ์ในการที่พี่ชายทั้งสามจะมาขอรับทรัพย์มรดกของคุณแม่นั่นแหละอาจจะขาดอายุความไปแล้ว
อืม
พอขาดอายุความไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอแบ่งทรัพย์มรดกตรงนี้ได้แต่ผมต้อง
ค่ะ
ค่ะ
นำเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องกันเนี่ย
แต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าตอนตอนตอนที่ว่าคุณแม่คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อยังอยู่เนี่ยคือคือเขาเขา คือในโฉนดเนี่ยมีมีน้องมีน้องแค่แปดคนแต่ในตัวสามคนนั้นไม่มีชื่อแต่พอทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าพอพอคุณพ่อเสียชีวิตได้ประมาณสี่ปีให้หลังมาเนี่ย
ค่ะ
พอเราจะไปแบ่งกันเนี่ยเขาเขาไม่ยอมนะคะ
เขาไม่ยอมคือเขาไม่ยอมให้
อืม
คือตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วแหละค่ะ
แบ่งโฉนดด้วยไงครับ
ค่ะ
เขาเข้าใจครับคือต้องนำเรียนเงี้ยเพราะในเมื่อโฉนดมีชื่ออยู่แปดท่านถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สามท่านที่ไม่มีชื่ออยู่เนี่ยสามท่านนั้นก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขัดขวางในการที่จะทำเรื่องขอแบ่งแยกโฉนด
ค่ะ
ทั้งแปดคนสามารถไปดำเนินการได้อยู่นะครับถ้าทั้งสามท่านจะมาฟ้องเขาจะมาฟ้องบอกขอแบ่งทรัพย์มรดกเราก็สามารถสู้ในเรื่องอายุความเพราะในการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกนั้นคุณต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่รู้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในเมื่อคุณแม่เสียอายุไปกว่ายี่สิบปีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะกว่าแล้วค่ะกว่าเกือบ
กว่ายี่สิบปีแล้วแปลว่าสิทธิในมรดกมันสิ้นสุดไปแล้วไงฮะ
อืม
เผลอๆเกือบยี่สิบเจ็ดปีมาแล้วด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับดังนั้นคือผมต้องนำเรียนนี้ว่าอันดับแรกให้คุยกันก่อนครับเพราะการฟ้องร้องการมีคดีความนั้นหนึ่งจะเป็นการเสียซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
อืม
เข้าใจค่ะ
สอง การฟ้องร้องทางกฎหมายนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าการฟ้องร้องทางกฎหมายนั้นนะครับมันมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เมื่อคุณไปฟ้องร้องแล้วเสียค่าใช้จ่ายนั่นน่ะ
ค่ะ
ทำให้เกิดประเด็นปัญหาว่า
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งมันไม่คุ้มหรอกครับแล้วการที่พี่น้องทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลย
ค่ะ ก็ก็แบบว่าถ้ามีปัญหาก็
มันจะทำให้คนบ้านอื่นเนี่ยเขามองเราไม่ดี
อืมนะคะ
ผมจึงอยากขออนุญาตนำเรียนนี้ครับว่าหนึ่ง
ค่ะใช่
ค่ะ
คุยกันก่อนแต่ถ้าคุยกันไม่ได้จริงๆพี่ชายที่ต้องการใช้สิทธิ์จริงๆเราก็ไปดำเนินการแบ่งของเราครับเพราะ
ค่ะ
อืม
เขาไม่มีชื่อในโฉนด
คือเขาไม่มีชื่ออยู่แล้วยังไงเราก็สามารถแบ่งกันได้
ครับแล้ว แบ่งกันได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
แต่
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่คุณวันดีนำเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าปัญหาค่ะขอขอขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ
นะคะคุณวันดี ค่ะ ค่ะ
ปัญหาอยู่ที่ว่า กรมที่ดินคนเจ้าพนักงานที่ดินน่ะก็ไปพูดเข้าข้างทางทางพี่ชายด้วยนะคะว่าเขามีสิทธิ์ถ้าเขาไม่มาเซ็นให้เขาบอกว่าพวกพวกพวกดิฉันแปดคนนี้ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเซ็นสละสิทธิ์ตอนคุณแม่เสียแล้วก็จริงแต่ตอนคุณพ่อเสียเขาไม่ได้สละสิทธิ์
ค่ะ อืม
กรมที่ดินเออคนพนักงานที่ดินเจ้าพนักงานที่ดินเขาพูดอย่างนี้อะค่ะเราก็เลยงงว่าเอ้าทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่จริงๆแล้วอาจารย์คะในในโฉนดมันมีชื่อของ พี่น้องที่ต้องได้สิทธิ์เจ็ดคนแปด
แปดคน
ค่ะสิบเอ็ด
คนอยู่แล้ว
ครับครับดังนั้นคุณไปดำเนินการได้ครับขอแบ่งโฉนดได้อยู่แล้วครับเจ้าหน้า
คนสละไปแล้วสามเหลือแปดค่ะ
อืม
ที่ดินเขาจะพูดอย่างไรคือก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะพูดนะครับ
อืม ค่ะ คือไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ
ดูตามชื่อในโฉนดอะนะคะ
ถ้าเขายันว่าเขาเป็นเจ้าของทรัพย์มรดกร่วมเขาต้องเอาคำสั่งศาลมา
อืม อืม
ยับยั้ง
ค่ะ
การที่เจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
รับเรื่องเขาอาจจะเป็นการพูดคุยกันไกล่เกลี่ยกันเพื่อพี่น้องได้มีการปรองดองกันซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาดูที่เอกสารด้วยนะครับแต่เอกสารถ้าเป็นอย่างที่คุณวันดีนำเรียนนะครับ
นะคะ
ผมนำเรียนอย่างนี้เลยครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินท่านก็มีหน้าที่ที่ต้องต้องทำ
ค่ะ
อืม
ในการแบ่งแยกโฉนด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่ทำเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะครับดังนั้นคือท่านสามารถทำได้ครับ ในสิ่งที่ท่านเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับคุณวันดีครับ
นะคะคุณวันดีไม่น่ามีปัญหานะคะ
ค่ะอาจารย์ขอขอรบกวนถามอีกข้อหนึ่งนะคะอาจารย์คืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่อีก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 เรื่องหนึ่งคือว่าเนาะ ในส่วนของน้องชายคนคนเล็กนะคะเขาเขาขายให้พี่สาวไปคนโต
ค่ะ
แล้วก็น้องชายก็ก็ก็คือทางเราก็แบ่งให้อีกเขาขอส่วนแบ่งอีกเราก็แบ่งให้อีกแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าน้องชายเขาได้แปลงในพี่สาวที่ที่ ที่ซื้อเอาของน้องชายอ่ะปิดทางของน้องชายไม่ให้น้องชายเข้าออกทีนี้จะทำยังไงคะ
ค่ะ อืมทำยังไงดีคะ คือน้องชายใช่ไหมคะ อยู่ข้างในสุดเลย จะขายพี่ให้พี่สาว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วคนที่อยู่แปลงในสุดไม่ยอมให้คนที่อยู่ข้างคนที่อยู่ข้างนอกสุดไม่ยอมให้คนอยู่ข้างในสุดออกใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ค่ะปิดทางเข้า
จะทำยังไงดี
ตรงนี้
ออกเพราะปกติเขาจะเป็นทางเข้าออกดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะ
ตรงนี้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าสามารถร้องศาลให้ศาลได้มีคำสั่งเราเรียกว่าทางจำเป็นครับ
อืม
คือในกรณีถ้าเป็นที่ตาบอด
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีทางออกเนี่ยสามารถร้องศาล
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ศาลสั่งให้เปิดทางได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นั่นคือเราเรียกว่าทางจำเป็นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าออกมาเกินสิบปีแล้ว
ค่ะ
เราสามารถยื่นคำร้องขอสิทธิภาระจำยอมได้
อืม นะคะ
ค่ะ
ครับ
สามารถยื่นยื่นยื่นทางศาลได้
ยื่นศาลศาลได้เลยครับศาลดำเนินการให้อยู่แล้วครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพี่น้องกันไก่เกลี่ยก่อนดีไหมคุยกันดีกว่า
คุยกันก่อนครับเพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไปดำเนินคดีแล้วเนี่ยเสียค่าทนายแน่นอน
ค่ะ
งั้นผมแนะนำว่าคุยกันดีกว่าครับถ้าคุยกันไม่ได้เนี่ยอธิบายเขาฟังได้เลยครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เราออกอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าฟังจากที่พูดเนี่ยแปลว่าสร้างบ้านเกินกว่าสิบปีน่าจะเดินเข้าออกเกินกว่าสิบปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
พอเดินเข้าออกเกินกว่าสิบปีแล้วเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
สามารถไปร้องขอภาระจำยอมได้แต่ถ้ายังเดินไม่ครบสิบปีแล้วมันไม่มีทางออกอื่นอีกเลย ก็สามารถฟ้องศาลขอเปิดทางเราเรียกว่าทางจำเป็นได้ครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
คุณวันดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ทั้งสองขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ จริง ๆ แล้วอาจารย์คะ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวนะ จริงๆเป็นพี่เป็นน้องกันคุยกันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ ค่อยว่ากันตามกระบวนการ
ค่อยไปใช้สิทธิทางศาลไปครับ
อืมนะคะ อย่างเรื่องของทางเดินการเป็นที่ตาบอดยังไงก็ฟ้องศาลได้อยู่แล้วนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าใครยังมีปัญหาประเด็นข้อกฎหมายนะคะข้อข้องใจก็โทรเข้าไปปรึกษาของที่ที่ปรึกษาปัญหากฎหมายของอาจารย์ได้เหมือนกัน
ครับได้ครับที่สมาคมการบริหารงานบุคคลครับ
นะคะ อืมนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด แปดถึงเก้านะคะก็จะมีทนายความนะคะคอยที่จะตอบโจทย์ปัญหาได้นะคะส่วนใครที่ต้องต้องการจะปรึกษาอาจารย์วีรศักดิ์โดยตรงหรือว่าโทรมาปรึกษาอาจารย์คนอื่นๆอย่างอาจารย์สมบัติอาจารย์ปรเมศเองก็โทรมาได้นะคะทุกวันเลยเวลา
ครับผมครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงเลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะวันนี้ดิฉันนริสาเนยเขียวพร้อมด้วยอาจารย์วีรศักดิ์นะคะขอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ